กัดแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองสับดูนะครับ โดนนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะพามา ตกปลาช่อนนะฮะช่อนคลองธรรมชาตินะคลองส่งน้ำเข้านาตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะฮะ ก็คลองก็น้ำเริ่มลดลงเยอะแล้วนะฮะ ก็จะลองมาตามหาปลาช่อนดูไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นชุดนี้นะครับ Abu Garcia Silver Max นะครับตัวนี้ กับคัน Fenwick IronHawk ชุดเดิมที่ผมเล่นปลาเขื่อนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรา ลองลุ้นดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ ก็เหยื่อที่ใช้คลิปนี้ก็จะเป็นเนี่ยพวกกบยางนี่ตัวนี้เป็นกบยาง Z เอ้ยนะฮะ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาด้านท้ายคลองนะฮะ ลมแรงมากตียากนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราลุ้นท้ายคลองนะครับ เป็นปลาช่อนเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งให้มัน กลืนไปเลยนะฮะ ไม่กัดไม่โดนนะฮะกัดไม่ได้นะฮะ ตบเด็กนะฮะคลิปนี้ดูแล้ว <laughs> กัดแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองสับดูนะครับ โดนนะครับผม โดนนะครับผม ลุ้นว่าเป็นตัวอะไรนะฮะดูแล้ว ปลาช่อนนะฮะ งัดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ฮะลอดแห้วนะครับผม ปลาช่อนคลองธรรมชาตินะฮะ นี่นะฮะ กบยางZเอ้ยนะฮะกับอุปกรณ์ Abu Garcia นะฮะก็ ถือว่ารอดแห้วนะฮะโอเคครับตัวไม่ใหญ่เดี๋ยวปล่อยไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวก็จะ ปลดปลาแล้วปล่อยไปนะตัวไม่ใหญ่นะฮะ ก็ พอได้เล่นสนุกนะฮะ โอเคไป ไปแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็ ไม่น่าจะมีตัวอีกนะฮะ เดี๋ยวลองตีซ้ำอีกสักไม้สองไม้นะฮะ กัดแล้วส่งอยู่นานเลยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยว ลองอีก สักหน่อย เฮ้ยมีกัดมีกัด ตัวไม่ใหญ่นะฮะ ส่งครับส่ง นะครับผม เนี่ยก็จะเป็นปลาไซส์เล็กๆอย่างนี้นะฮะ ก็ นี่นะฮะก็จะเป็นตัวเล็กๆประมาณนี้ กัดแทบไม่ได้เลยนะฮะ นี่นะครับผม ก็ปล่อยไปนะฮะ นะครับกับอุปกรณ์ Abu Garcia ได้สนุกเลยนะฮะนี่ครับปล่อยไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวปล่อยให้โตรอบหน้ามาตกใหม่นะ <laughs> จะมีตัวอีกหรือเปล่านะฮะ ก็โอเคนะครับนะนะสำหรับคลิปนี้ที่ผมมาตกปลาช่อนคลองธรรมชาตินะฮะคลองส่งน้ำเข้านาประมาณนี้นะฮะ ก็เจอปลาช่อนตัวเล็กๆไปสองตัวนะครับผมก็ ปลดปลาแล้วก็ปล่อยไปนะฮะให้มันโตก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าเรามาตกกันใหม่นะหมายนี้ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มาลุยหมาย ตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ